ได้อ่ะ สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ อ่าชื่อจารุกิตติ์ วิทยาปัญญานนท์นะครับ ชื่อเล่นชื่อชาร์ปนะครับ สอนภาษาไทย TCAS ที่ PanyaSociety ครับ ชาร์ปมั่นใจเลยคือ แปดสิบ up น้องๆทำได้ แต่ถ้าหากคุณไม่เคยเรียนเลย TCAS ห้าสิบ ข้อ หนึ่งร้อย คะแนน คุณสามารถได้ สามสิบห้า ข้อ คือ เจ็ดสิบ คะแนนครับ อาวุธลับของครูชาร์ปนะครับในวิชาภาษาไทยเนี่ยก็คือหนังสือ TCAS เนื่องจากว่าหนังสือเล่มนี้ มันเกิดมาจากการสะสมประสบการณ์ในการทำข้อสอบ และเราเป็นคนออกข้อสอบเองด้วยและก็เคยทำข้อสอบเหมือนกันในฉบับนี้ ทุกอย่างเนี่ยถูกกลั่นกรองเอาเนื้อหาที่มันออกอะไรไม่ออกเราไม่สนเรียบเรียงลำดับความคิดให้อย่างแม่นยำสอดแทรกด้วยเทคนิคหลักในการจำพร้อมระเบิดโจทย์ให้แตกคือข้อสอบเก่าที่ออกบ่อยมากๆฉะนั้นน้องจะเรียนแบบ step by step ฉันถามว่าอาวุธไหนดีที่สุดก็คือหนังสือทั้งเล่ม ยี่สิบห้า ข้อหลังของข้อสอบคือเรื่องของการอ่านซึ่งออกข้อสอบทั้งหมด ยี่สิบห้า ข้อตีเป็น ห้าสิบ คะแนน ซึ่งตรงนี้เนี่ยสูตรเดียวครับที่ใช้ได้คือสูตรขีดแล้วยิง เราจะใช้ทั้ง ยี่สิบห้า ข้อนี้ ถ้าเป็นความพิเศษสุดๆที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนในคอร์สนี้นะครับของครูชาร์ป ก็คือยังย้ำเหมือนเดิมคือหนังสือเล่มนี้คือ TCAS แต่จะพิเศษยังไงหรอหนึ่งเลยครูชาร์ปจัดเรียงเนื้อหาเป็นลำดับทีละเรื่องโดยเรื่องที่หนึ่งก็คือข้อหนึ่งในข้อสอบนั่นแปลว่าขณะเรียนแต่ละบท เหมือนเรากำลังผ่านข้อสอบทีละข้อทีละข้อมันจะกลายเป็นภาพจำไปเรื่อยๆพอวันสอบปุ๊บ มันเหมือนกำลังเปิดหนังสือ TCAS ของครูชาร์ปอยู่ อะไรที่ยาก คำว่ายากเนี่ยมันเป็นเรื่องปัจเจกยากแต่ละคนไม่เท่ากันน้องใช่ไหมที่เป็นคนสร้างคำว่ายากขึ้นมาเอง เราลองเปลี่ยนคำว่ายากเป็นง่ายดูก็คือการเปิดใจยอมรับก่อนว่าภาษาไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่าย ให้ภาษาไทยเป็นวิชาช่วย ไม่ใช่วิชาฉุด น้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะมีเพื่อนที่สอบวิทย์กับเลขเนี่ยได้คะแนนเท่ากันแต่ภาษาไทยเพียงแค่หนึ่งคะแนนทำให้คุณสอบติดฉะนั้นการจะเปลี่ยนจากเรื่องยากเป็นเรื่องง่ายเนี่ย PanyaSociety พี่ชาร์ปช่วยได้ครับ ก็อยากจะชวนน้องๆนะครับที่ดูคลิปนี้เนี่ยมาลงเรียนวิชาภาษาไทยกับครูชาร์ปในคอร์ส TCAS รับรองว่าจัดเต็มทั้งเนื้อหาจัดเต็มทั้งข้อสอบสุดลัดเทคนิคการจำสิ่งข้อสอบชอบหลอก เจ็ดสิบ แปดสิบ อัพอย่างแน่นอนครับ แล้วเจอกันครับ